สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะคลิปนี้นะผมจะมารีวิวจะเป็นชุดทำความสะอาดใบดาบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ โอเคครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเป็นชุดทำความสะอาดใบดาบเนาะก็จะมาในรูปแบบกล่องไม้แบบนี้นะครับเห็นไหม ชุดละ299 บาทเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูภายในนะครับว่ากล่องไม้แบบนี้ซีลถุงมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับยังไม่เคยแกะเนาะจะเป็นของใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นของใหม่ไม่เคยใช้งานแน่นอนนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะครับแกะตัวซีลถุงพลาสติกออกนะครับ บรรจุภัณฑ์จะเป็นกล่องไม้นะครับเป็นกล่องไม้ นะครับบรรจุภัณฑ์จะเป็นกล่องไม้นะครับเป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมแบบนี้ มีตัวหนังสือด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับเปิดมานะครับเปิดฝาตัวนี้จะเป็นฝานะตรงที่มีตัวหนังสือจะเป็นฝานะครับข้างในจะบรรจุไปด้วยแบบนี้เห็นไหม มีโฟมกันกระแทกนะครับมีน้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมันโซจินะครับน้ำมันโซจิเนาะเอาไว้บำรุงรักษาใบดาบนะครับตัวนี้ โอเคต่อไปตัวนี้เป็นค้อนประคบแป้ง ค้อนประคบแป้งนะครับจะอยู่ในถุงอีกทีนึงนะครับตัวนี้เนาะกันแป้งกระเด็นออกมานะครับตัวนี้เป็นค้อนประคบแป้ง โอเคต่อไปตัวนี้จะเป็นค้อนทองเหลืองนะครับเป็นค้อนทองเหลืองนะเห็นไหมเป็นค้อนทองเหลืองนะครับหัวตรงนี้ถอดออกได้นะครับ สามารถหมุนถอดออกได้แบบนี้ นี่นะครับถอดแยกส่วนกันได้เลย เก็บเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ นี่เลย โอเคต่อไปนะครับต่อไป ก็จะมีผ้านะครับเป็นผ้าเช็ดใบดาบเนาะเป็นผ้าเช็ดใบดาบนะผ้ากับทิชชู่นะครับแบบนี้ เห็นไหมโอเคแล้วก็การใช้งานนะครับสำหรับการใช้งาน ชุดทำความสะอาดใบดาบแบบนี้นะครับคุณซื้อไป299คุณได้อุปกรณ์ครบเลยนะครับอย่างแรก แกะนะครับการใช้งานนะครับแกะถุงพลาสติกตัวที่มี กระดาษทิชชู่กับผ้าออกมานะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับเช็ดใบดาบก่อน เช็ดใบดาบก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ เช็ดใบดาบหนึ่งรอบนะครับเพื่อเอาน้ำมันเก่าออกนะครับเพื่อเอาน้ำมันเก่าออกเนาะเพราะว่านานๆไปน้ำมันเก่าอาจจะเป็นคราบติดบนใบดาบได้ แล้วก็เช็ด เอาน้ำมันเก่าออกนะครับต่อไปนะครับต่อไปใช้ค้อนประคบแป้งนะครับค้อนประคบแป้งตัวนี้นะครับ เคาะ บนใบดาบ แบบนี้นะครับเคาะเคาะเคาะนะครับ แบบนี้เนาะ จะเคาะทีละฝั่งก็ได้หรือว่าเคาะทีละทั้งสองฝั่งก็ได้นะครับแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็เก็บใส่ถุงเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็ใช้ผ้านะครับผ้าที่เขามีให้ นะครับเช็ดนะครับเช็ดบนใบดาบเพื่อไล่ความชื้นนะครับ ไม่ต้องถูแรงนะครับไม่ต้องถูแรงเนาะ เช็ดเพื่อไล่ความชื้นเฉยๆนะครับ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นหรือเปล่า เห็นอยู่ใช่ไหม เช็ดเพื่อไล่ความชื้นนะครับ นี่เลยนะครับใบดาบจะเงา เงาวิบวับวิบวับเลยนะครับ ถ้าเราไล่ความชื้นออกไปแล้ว นี่เห็นไหม เงาเลยเงาสวยเลยนะครับ นี่เนาะ เห็นหรือเปล่า โอเคต่อไปนะครับต่อไปก็ ชโลมน้ำมันเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการชโลมก็ง่ายๆนะครับ แปะปนไปบนผ้าหรือว่าทิชชู่ก็ได้นะครับแล้วก็ไล่ชโลมไป ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ให้ทั่วใบดาบเนาะให้ทั่วใบดาบนะครับเพื่อป้องกันสนิม แบบนี้เลยนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม ใบดาบก็จะเงางามเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยเนาะเงางามเหมือนเดิม นะ นี่เลยเนาะจะอยู่ได้ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็มาเปลี่ยนน้ำมันนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเก่าออกแล้วก็เช็ดน้ำมันใหม่ แบบนี้วนๆไปนะครับ299 บาทใช้ได้เป็นปีนะครับใครสนใจใครอยากได้เนาะสำหรับชุดทำความสะอาดใบดาบยิ่งค้อนประคบแป้งตัวนี้นะครับใช้นิดเดียวใช้นิดเดียวนะครับอยู่ได้นานมากอยู่ได้นานมากที่สำคัญคือต้องมีค้อนประคบแป้งตัวนี้นะครับไว้ทำความสะอาดใบดาบเนาะมันไล่ความชื้นดีนะครับมันไล่ความชื้นดีเวลาเราเคาะลงไปบนใบดาบเนี่ยแล้วก็ขัดออกนะใบดาบก็จะใสเงางามเหมือนเดิมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับชุดทำความสะอาดใบดาบเนาะ มี 1 2 3 4 4 อย่าง 4 อย่างนะครับมีน้ำมัน มีค้อนทองเหลือง มีค้อนประคบแป้ง นะครับแล้วก็มีผ้าเช็ดใบดาบเก็บไว้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็ใส่ฝากเก็บไว้เหมือนเดิม เรียบร้อย ทิชชู่ก็ใช้แล้วทิ้งก็ได้ทิชชู่นะครับเพื่อเอาเช็ดคราบสกปรกบนใบดาบออกแค่นั้นนะครับส่วนผ้านี้ เอาไว้ ขัดใบดาบแล้วก็ทาน้ำมัน ได้เหมือนเดิม เก็บไว้ ใช้ได้ตลอดนะครับโอเค ใครสนใจนะครับสำหรับชุดทำความสะอาดใบดาบเนาะกล่องละ299 บาทนะครับโอนเงินส่งฟรีนะครับแต่ถ้าเก็บปลายทางผมขอเพิ่ม30 บาทนะ ผมขอเพิ่ม30 บาทนะสำหรับคนเก็บปลายทางชุดทำความสะอาดใบดาบแต่ถ้าโอนเงินผมคิดให้299 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจใครอยากได้ตอนนี้เหลือประมาณ15 ชุด15 ชุดนะเหลือประมาณ15 ชุดนะครับใครสนใจใครอยากได้รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามากันแล้วกันนะครับคนที่มีดาบติดบ้านควรที่จะมีติดไว้เหมือนกันนะครับสำหรับชุดทำความสะอาดใบดาบนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็มารีวิวชุดทำความสะอาดให้ชมเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ